คำถามนี้ครับ โอเค ผมเลือกคำถามนี้แล้วกันข้อสุดท้ายนะเป็นข้อสุดท้ายเลยนะ ให้เลือกเลย ทะเล กับภูเขา ทะเลกับภูเขา ตอบตรงกันถือว่าถูกตอบไม่ตรงกันถือว่าผิด เอาล่ะมา เรามาดูกันนะฮะว่าทั้งสองท่านจะตอบว่าอะไรเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยนะโอเค สาม สองหนึ่งมาครับ เอาล่ะ
ผมเลือกทั้งคู่ผมเลือกทั้งคู่
เอ้ย
ใช่จริงๆอะอยากเลือกทั้งคู่มากจริงๆแบบอยากเลือกทั้งคู่แต่เขาให้เลือกไงก็เลยแบบ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่
เลือกไม่ได้อ่ะ
มันเลือกไม่ได้นะฮะแสดงว่าเราต้องโบทเนาะแต่ว่า
เลือกไม่ได้ ใช่
น้องปิงตอบว่าภูเขา
ใช่
ซึ่งน้องปิงตอบอยู่ในกติกาของเรา
พี่มีตอบอะไร อ๋อ อ๋อพี่มีตอบอ๋อสองอย่าง
สองอย่าง
เพราะว่าผมให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไงแต่ว่าแสดงว่าน้องปิงน้องปิงตอบภูเขาน้อง
อ่า
ก็ถูก
ปิง ถูกนะ
ใช่ก็ถูก
ก็ถูกนะ
อ้าวผิดตรงไหนอ่ะ
ถ้าผมมีช้อยว่าอ่าโอเคภูเขาทะเลโบ๊ทอ่ะคุณก็ตอบโบ๊ทได้ อ่ะคุณมีนมอบผมบอกเลยคุณมอบเลย
งอก
ไม่ละ
มาคุณมอบเลย ดังนั้น
โอเค ได้
น้องปิงคิดบทลงโทษให้พี่มีนครับ
อืม
เออเอาเดี๋ยวเป็นแฟนช่วยฮะเป็นแฟนช่วย
อ่าอยากอยากอยากให้พี่มีนทำอะไร
เอออยากให้ทำอะไรอยากให้พี่มีนทำอะไร
นอกจากเต้นอ่ะนอกจากเต้น
ยืนหล่อๆให้ถ่ายรูป
มันไม่ใช่บทลงโทษนะ อ่ะจิ้มแก้ม
จิ้มแก้ม
จิ้มแก้ม
อ๋อติดแกรม
อ๋อติดแก้มติดแก้ม
คืออะไรฮะ แก้มคืออะไรฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
ผมบอกผมว่าผมติดแกมเออเป็นคำศัพท์อะไรฮะเรา
อ่าสมมติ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  สมมติสมมติ อ่าสมมติแบบ
เออเออโอ้โห
สมมติว่าอ่ะแฟนนี้กำลังสนุกทุกคนแบบเอ๊ะติดแกมคือแบบ
อ๋อ
เออเอออย่างเงี้ยแบบ
โอเคโอเค
เออ เออ
เรียกว่ามีมี inner อยู่ภายใน
ใช่ใช่
อ่าโอเคติดแกมเดี๋ยวติดแกมเนาะ
อ่าโชว์ติดแกมเข้าไป
น้องน้องมีนครับเชิญครับยืนขึ้นเลยติดแกมให้เราดูหน่อย
แต่นี่มันไม่ใช่บทลงโทษนะ
เราให้ทำให้ติดแกรมทำอะไรอ่ะ
อ้าวติดแกมก็ต้องมีเพลงเหมือนกันนะเนี่ย
เหรอฮะ
ใช่ไหมก็ต้องมีเพลงเหมือนกันนะ ปิงร้องอ่าโอเคไม่พ้นตัวนะฮะไม่พ้นตัวเลยนะฮะปิงร้องนะฮะเอางี้เอา sound แล้วกันทีม sound ช่วยหน่อยเปิดเพลงเปิดเพลงขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวผมสัญญานะแล้วเดี๋ยวคุณติดแกมนะ
อ่า
สาม สองหนึ่ง music มา อ่าโชว์ติด